แต่เมื่อที่บอกว่าเสียงนี้พอดังขึ้นค่ะก็มีไล่ๆกระแสว่าเฮ้ยดังมาจากทางด้านของกองบินเจ็ตไม่อะไรไม่นะคะทีนี้ค่ะจากกรณีที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะแหล่งข่าวจากกองบินเจ็ตสุราษฎร์ธานีก็มีการยืนยันนะว่าเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มาจากการทำโซนิกบูมของเครื่องบินกริปเพนค่ะก็จากกรณีนี้แหละค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานว่าในโซเชียลเนี่ยคนที่ว่าเล่น
ครับ อืม
Facebook TikTok อะไรก็ตามนี่แหละค่ะมีการโพสต์ข้อความตามห้าสาเหตุของการเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดที่เราเปิดคลิปมาได้ฟังไปแล้วแต่เดียวแล้วค่ะโดยคนที่โพสต์ส่วนใหญ่ค่ะบอกว่าอยู่ในอำเภอพุนพินคีรีรัตน์นิคมบ้านตาคุ้นวิภาวดีพนมเวียงสะและก็พระแซงพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ปรากฏว่าตื่นตระหนกกันแล้วนะแล้วก็มีบางเพจได้มีการแชร์ข้อความทำนองว่าที่เสียงมันดังเนี่ยเพราะว่ากองบินเจ็ตเขาบินกริปเพนโชว์โซนิกบูมค่ะก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันแพร่หลายเลยค่ะพอมีเรื่องนี้กระจายออกไปค่ะแหล่งข่าวจากกองบินเจ็ตก็มีการแจ้งกลับมานะ
อืม อืม
ว่าวันที่เกิดเหตุนะคะมีเครื่องบินซ่องลำนี่แหละค่ะไปบินที่บริเวณอ่าวไทยที่เกาะมุยโดแต่ว่าไม่แน่ใจว่าระหว่างทางเนี่ยอาจจะไปวนรอบสภาพอากาศบินต่ำจนอาจจะเกิดเสียงดังหรือไม่แต่ที่แน่ๆคือไม่ได้ทำโซนิกบูมอันนี้กองบินเจ็ต
ครับ อืม อ่านะครับแต่ถ้าเครื่องบินบินก็ดังได้เหมือนแหละนะ
อืมนี่กองบินเจ็ตชี้แจงมาพันนี้
นะ